สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์หนึ่งร้อยหล่อเก้ารุ่นเก่า เป็นแบงค์หนึ่งร้อยหล่อเก้ารุ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ สำหรับใบนี้นะครับ สำหรับใบนี้ผมเออจีวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละห้าแสนบาทครับ ก็ผู้ชมฮะใครมีแบงค์หนึ่งร้อยหล่อเก้า รุ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และมีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะมาดูเหรียญกันก่อนนะครับ เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่านะ เหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่าผมเอจีวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อย บาท เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้ารุ่นเก่า รับซื้อเหรียญละ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ อ่ะมาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ เหรียญแรกนะเป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้ารุ่นเก่า ย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รายละเอียดล่ะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพล อดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพานจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบเก้า สังเกตนะว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมเอจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ อ่ะ ต่อด้วยเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทรอเก้ารุ่นเก่า เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย บาท รายละเอียดล่ะ ในเนื้อสีเหลืองจะเป็นรูปรอเก้า สังเกตนะรูปของพระองค์ท่านไม่ได้ใหญ่มากนะ เล็กมากเลยนะ ทำให้เนื้อสีเหลืองข้างบนและข้างล่างยังเหลือพื้นที่ว่างอยู่นะ ทางซ้ายมือตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ทางขวามือตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรูปราชวังครับ เนื้อสีขาวข้างล่างมีเลขสิบเป็นตัวไทย ตัวหนังสือคำว่าบาท เลขสิบอาราบิก ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทย จุดสีขาวหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ พอพานจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะ เป็นพอพานจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผมเอจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย บาทครับ อ่ะ คุณผู้ชมฮะ มาต่อด้วยใบนี้นะ ใบนี้เป็นแบงค์หนึ่งร้อยรอเก้ารุ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะ ใบนี้รับซื้อใบละ ห้าแสน บาทนะ ใครจะขายราคานี้กับผมเนี่ย จะต้องมีรายละเอียดตรงตามทั้งสองด้านและตรงตามที่จุดจึงจะขายได้นะ อ่ะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยเนาะ รายละเอียดจุดแรกฮะ ลายไทยเป็นสีแดงครับ ตัวเลขแต่ละบาทเป็นอาราบิกนะ รูปบ้านสมัยกรุงธนบุรีฮะ ตรงนี้เป็นรูปฐานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แถบสีชมพูหนึ่ง สอง สาม สี่นะ ตรงกลางแบงค์เป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มือซ้ายถือกระบี่นะ ตัวเลขแต่ละบาทเป็นตัวไทย สิ่งก่อสร้างสมัยกรุงธนบุรีครับ ตรงนี้เป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มือซ้ายถือเชือก มือขวาชูดาบนะ ข้างบนเขียนว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พอพานจุดสอสลาจุดสองพันสามร้อยสิบเอ็ดถึงสองพันสามร้อยยี่สิบห้า พญาครุฑเป็นสีแดงเห็นไหม นี่คือด้านแรกครับ ด้านที่สองล่ะ ตัวเลขหนึ่งร้อยบาทส่วนข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีดำตัวหนังสือหนึ่งร้อยบาทขีดคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตราประจำตัวพระองค์ท่านตัวเลขหนึ่งร้อยบาทอาราบิกรูปดอกไม้ข้าราชการหนึ่ง สอง สามครับ ตรงนี้เป็นรูปนายหลวงรอเก้าอ่ะตรงนี้ล่ะ เลขเจ็ดกับตัวเสีย ใครจะเอาใบนี้มาขายกับผมเนี่ยจะต้องมีเลขเจ็ดกับตัว C จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวจึงจะขายได้นะ ตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมฮะพญาครุฑเป็นสีแดงตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลขหนึ่งร้อยบาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ห้าจุด หกจุดครับ รูปดอกบัวเป็นสีส้มตรงนี้ล่ะเลขเจ็ดกับคอควายครับ คุณผู้ชมฮะและนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของแบงค์หนึ่งร้อยหล่อเก้าใบนี้ครับ ใครมีแบงค์หนึ่งร้อยหล่อเก้าใบนี้และมีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะต่อด้วยใบนี้นะ ใบนี้นะ ใบนี้รับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ ใบนี้รับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทใบนี้ดูกันง่ายๆคุณผู้ชมฮะ ใบนี้รับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทดูกันง่ายๆนะด้านแรกเป็นรูปรอเก้า ด้านแรกเป็นรูปรอเก้าพลิกไปดูที่สองครับ ตรงกลางแบงค์เป็นรูปพ่อขุนรามคำแห่งมหาราชอ่ะใบนี้ดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทนะ ใครมีแบงค์ยี่สิบรอเก้าที่เป็นพ่อขุนรามคำแห่งมหาราชนะ ใครมีใบนี้บ้างนะผมรับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทนะ ใครมีใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ